สวัสดีค่ะ EP นี้นะคะจะพาเพื่อนมาถักเป็นหูกระเป๋านะคะ เป็นตัวนี้นี่ค่ะ ถักง่ายนะคะ สวยด้วยค่ะ จะมาถักหูกระเป๋าให้เพื่อนดูก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นจะถักเป็นตัวกระเป๋าให้เพื่อนๆค่ะ ที่จริงตัวกระเป๋าก็เริ่มถักไปได้ส่วนหนึ่งแล้วนะคะ จะให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนี่ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ เป็นลายใบไม้นะคะ ถ้าตรงนี้เพื่อนๆจำได้คือเหมียวถักให้ดูแล้วตอนที่เป็นก้นนะคะ ก็ไปดูในคลิปได้นะคะ นี่ค่ะ มันก็จะเป็นหูออกมาประมาณนี้นะคะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการถักเลยนะคะ อุปกรณ์เรามีลายเข็มสีทองเบอร์4นะคะ จะเป็นเบอร์4แล้วก็ได้ไหมพรม4พายนะคะ เพื่อนมีสีอะไรก็ถักให้เหมือนลายกระเป๋าก็ได้นะคะ ถักให้สีเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นไหมพรมเศษไหมพรมเอาไว้คั่นนะคะ มาดูวิธีการถักกันเลยค่ะ เข็มหัวเบอร์4นะคะ เราจะถักโซ่ให้ได้ทั้งหมด10โซ่ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ นี่โซ่ที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10โซ่ค่ะ 10โซ่เสร็จนะคะ เราจะควักเป็นตัว T นะคะ พันหัวเข็ม1ครั้งลงในโซ่ที่2ก็คือโซ่นี้นะคะ เราจะทำการรวบหมดเลยค่ะ ได้1นะคะ ไปจนถึงทำแบบนี้จนถึงสุดแถวนะคะ มันจะได้ทั้งหมด9หลักนะคะ ทำจนถึงสุดแถวเลยนะคะ ค่ะ ก็ไปจนถึงครบทั้งหมดได้ทั้งหมด9หลักแล้วนะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม แล้วก็โซ่1แล้วก็พลิกกลับค่ะ แล้วก็ลงเหมือนเดิมค่ะ ก็ลงตรงช่องนี้เหมือนเดิมค่ะ ช่องแรก ทำแบบนี้นะคะ เหมือนเดิมไปจนถึงสุดแถว เราจะทำแบบนี้ค่ะ ไปทั้งหมด6แถวด้วยกันนะคะ มันจะได้แถวละ9หลักนะคะ ทำแบบนี้ไปกลับให้ได้6แถวเลยนะคะ ให้จำไว้เสมอถ้าให้เราขึ้นแถวใหม่มันจะต้องมีโซ่1เสมอนะคะ พันหัวเข็ม ดึงขึ้นมาให้ได้อย่างนี้ก็รวบทั้งหมดเลย นี่จะถักง่ายหน่อยนะคะ ที่จริงลายนี้ไม่ยากเลยง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะก็คือตรงนี้นะ นี่ค่ะ แล้วก็โซ่1ตลอดนะคะ แล้วก็พลิกกลับงาน เราจะถักแบบนี้ให้ได้ทั้งหมด6แถวเลยนะคะ ถักไปเลยค่ะ ค่ะ ก็ถักได้6แถว 1 2 3 4 5 6แถวนะคะ จากนั้นทำยังไง ดึงเข็มออกมาอย่างนี้ค่ะ จะได้ดูง่าย แล้วให้ทำการพับอย่างนี้นะคะ สังเกตว่าตรงด้ายตรงนี้มันจะอยู่ข้างล่าง พับแล้วก็หงายมาอย่างนี้ค่ะ หงายมาเสร็จนะคะเราเอาเข็มใส่เข้าไปเลยค่ะ เข็มใส่เข้าไปนะคะมันจะอยู่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะเอาเข็มออกให้เพื่อนดูตรงนี้นะคะเห็นที่เป็นโซ่ไหมคะโซ่1โซ่2โซ่3อันนี้คือโซ่1โซ่1เพื่อนแทงเข็มเข้าไปตรงนี้นะคะตรงได้ตรงนี้แล้วก็แทงเข็มเข้าไปตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะจากนั้นก็ทำการเกี่ยวไหมเข้าไป แบบนี้ จะได้สองหลักจะได้2แบบนี้นะคะแล้วก็ พันหัวเข็มผ่านออกมาแบบนี้เลยค่ะ นี่คือได้แล้วนะคะ จากนั้นเราจะควัก เราจะถักเป็นตัวทีเหมือนเมื่อกี้เลย ค่ะการลงหลักถัดไปเราลงตรงไหนนะคะเราจะเริ่มนับหนึ่งก็คือตรงที่เราถักโซ่แรกเมื่อกี้นะคะ ตรงที่เรา ลงผ่านเมื่อกี้คือตัวนี้ ค่ะพันหัวเข็มนะคะตรงที่เราลงผ่านเมื่อกี้ค่ะ ถักลงไปเลยค่ะ ขึ้นมาแล้วก็พันหัวเข็มขึ้นมาจะได้ทั้งหมด3หลัก แล้วก็รวบเลยค่ะอันนี้คือหลักที่1หลักที่2หลักที่3ดูยังไงนี่ค่ะง่ายๆมันจะเป็นช่องอยู่แล้วนะคะหลักที่2หลักที่3หลักที่4หลักที่5มันจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะคะ1ไปแล้วนะคะแล้วนี่คือหลักที่2ค่ะแรกๆมันจะถักยากนิดนึงหลังจากนั้นมันจะถักง่ายนะคะนี่หลักที่2ค่ะ หลักที่3มันจะเป็นช่องเป็นรูมันอยู่แล้วนะคะนี่ค่ะ หลักที่3แล้วก็หลักที่4ค่ะ มันจะได้ทั้งหมด9หลักนะคะ หลักที่4แล้วก็หลักที่5ค่ะ มันจะเป็นช่องมันอยู่แล้วนะคะ หลักที่6ค่ะ หลักที่6แล้วก็หลักที่7หลักที่7นะคะ แล้วก็ นะคะ หลักที่7หลักที่8หลักที่8ตรงนี้ แล้วก็หลักที่9ค่ะนี่ค่ะหลักที่9สุดท้ายเลย นี่ค่ะ เพื่อความชัวร์แล้วก็มานับอีกทีหนึ่งนะคะมันจะได้หมด9หลักนะคะ นี่ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9หลักพอดีนะคะ ต่อไปเราจะทำการถักวนโดยรอบแล้วนะคะ นี่ค่ะ มันจะเป็นการวนแถวขึ้นไปแล้วนะคะวนขึ้นไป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 เลยนะคะ ก็เราจะเริ่ม แล้วนะคะ ที่หนึ่งมันจะวนขึ้นไปเราจะเริ่มจากตรงนี้แล้วค่ะนี่ค่ะจะเป็น1 2 3เป็นโซ่ไปนะคะเราการที่เราถักตรงนี้นะคะตรงรูนี้นี่คือหลักที่หนึ่งนะคะ แต่เราจะใช้ไหมตัวนี้มาคั่นนะคะไหมที่สี่ต่างๆมาคั่นเพราะอะไรเพื่อที่ว่าเวลามันวนไปเราจะไม่รู้นะคะเราจะได้ไม่หลงลายมันนะคะ อยากให้ทำการคั่นไว้จะดีที่สุดค่ะ อยากคั่นไว้เลยนะคะ เราจะได้รู้ว่าเราถักครบทั้งหมด9หลักนะคะมันจะเป็นผลก็ตอนเมื่อเราถักครบแถวเสร็จแล้วนะคะ เราจะได้รู้ว่าเราจะไม่ถักพลาดนะคะ ก็ถักเหมือนเดิมพันหัวเข็มแล้วลงหลักแรกเลยค่ะ ตรงนี้แหละค่ะนี่คือหลักแรกนะคะ ถักเข้าไปเลยค่ะ แล้วเกี่ยวขึ้นมา อันนี้หลักที่หนึ่ง หลักที่สองมันจะเป็นรูเป็นรูมันอยู่แล้วนะคะมองง่ายมากเลยนี่คือหลักที่สองค่ะ แล้วก็หลักที่สาม นี่มันลงรูเดียวกันนะคะเอาใหม่ นี่คือหลักที่สาม แล้วก็หลักที่สี่ หลักที่ห้า หลักที่หก แล้วก็หลักที่เจ็ด หลักที่แปด หลักที่เก้า นี่คือหลักที่เก้านะคะ นี่คือหลักที่เก้านี่ค่ะ เพราะว่าไหมตรงนี้ที่มันคั่นเนี่ยค่ะมันจะเป็นของหลักอันใหม่ ค่ะ ไหมที่คั่นตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะสังเกตดู เนี่ยค่ะถ้าไหมคั่นตรงนี้แสดงว่าต้องขึ้นหลักใหม่นี่ครบ9หลักแล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็ถักหลักถัดไปเราไม่จำเป็นต้องนับก็ได้ค่ะถ้าเราทำที่กั้นแล้วมันจะง่ายมาก แล้วก็อันนี้ค่ะหลักที่หนึ่งจะเริ่มจากตรงนี้เลยนะคะนี่ค่ะตรงแถวของมันเลยนะคะ อันนี้เราก็พันกลับมาอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ถักเหมือนเดิมค่ะลงในหลักที่หนึ่งเลยค่ะ ถ้าบางคนอาจจะไม่ชัวร์ก็นับไปด้วยก็ได้นะคะจนถึงสุดท้ายแต่ว่า ในเมื่อเราคั่นแล้วแม่ก็คิดว่ามันโอเคแล้วไม่จำเป็นต้องนับแล้วนะคะ เราจะถักวนไปนะคะ ถักวนไปเลยเราจะไม่มีเลื่อนห่วงเลื่อนอะไรนะถักแบบนี้วนไปให้ได้ความยาวตามที่เราต้องการนะคะ ถักวนไปแบบนี้ค่ะ จะถักให้ดูทั้งหมดสองรอบนะคะที่เหลือก็ให้เพื่อนถักยาววนไปเลยนะคะ ถักให้ได้ตามความต้องการของกระเป๋าของเรานะคะ ให้ได้ตามความยาวของกระเป๋าของเราเลย ถักง่ายค่ะ ถักวนไปอย่างเดียว แล้วก็เป็นลายตัวทีธรรมดาเนี่ยค่ะ พอเราถักหลายๆรอบจะทำให้เรา ถักง่ายขึ้นนะคะ นี่ก็ถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เพราะถ้าหลักใหม่มันจะตรง มันจะอยู่ตรงนี้ มันจะตรงกับด้าย ถ้าตรงกับด้ายคือมันจะเป็นหลักเริ่มหลักที่หนึ่งใหม่ เพื่อนๆก็ถักวนไปให้ได้ความยาวที่ต้องการเหมือนตัวนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาพา ค่ะ ก็จะให้ดูนะคะ ถ้าการถักถูกต้อง มันจะได้ค่ะ มันจะเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวไปแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ถักขึ้นไปแบบนี้ ถ้าสมมติว่ามันเริ่มยาวแล้วเพื่อนก็สามารถที่จะ อันนี้มันดึงออกได้นะคะ ค่อยๆดึงออกไปก็ได้ แต่อย่าดึงออกหมดนะคะ เพราะว่าเราต้องคั่นเอาไว้ เอาดึงไว้พอประมาณ นี้ก็ดึงสามารถดึงออกได้นะคะ ให้มันเหลือประมาณเท่านี้ก็ได้ค่ะ ที่เหลือก็ดึงได้ออกมา เพื่อที่เราจะได้คั่นต่อไปค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่อยๆดึงนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ เราก็ถักมาได้จำนวนแถวที่ต้องการแล้วนะคะ เหมียวถักตรงนี้มา ตรงเนี้ยที่เริ่มมา6แถว จากนั้นตรงนี้ถักมาได้ทั้งหมด39ให้พอดีกับกระเป๋าเรานะคะ จากนั้นเราจะมาเริ่มงานเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยดึงออกก็ได้นะคะ ขึ้นโซ่หนึ่งเลยค่ะ แล้วก็พลิกงานกลับนะคะ เราจะไม่วนไปแล้วนะ แล้วก็ถักทีเหมือนเดิมค่ะ ลงในช่องถัดไปนี่ค่ะ ช่องนี้ มันจะได้ทั้งหมด9หลักนะ อันนี้หลักที่1ค่ะ 1 2นี่หลักที่2ก็หลักที่3หลักที่4ค่ะ แล้วก็หลักที่5ค่ะ หลักที่6มันจะเป็นช่องเป็นช่องเลยนะคะมันไม่ยากนะคะ แล้วก็หลักที่7มันจะเป็นตามโซ่แถวไปเลยนะคะ แล้วก็หลักที่8ค่ะ หลักที่9มันก็อยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงที่เส้นสีดำมันตรงมาเลยนะคะ หลักที่9เส้นนี้นะคะ นี่ค่ะ เส้นนี้เราดึงออกเลยก็ได้นะคะ เส้นดำๆนี้ แกะออกไปเลยก็ได้ เพราะเราได้แล้ว นี่แกะออกไปเลยค่ะ จะได้ไม่เกะกะนะคะ ดึงไปเลยค่อยๆดึงนะคะ เรียบร้อย เราจะถักตัวทีแบบนี้ค่ะ ไปทุกช่องให้ได้ทั้งหมด4แถวนะคะ แถวแรกเราได้แล้ว เราก็ทำการ โซ่หนึ่งแล้วก็พลิกงานกลับค่ะ แล้วก็ถักให้ได้9เหมือนเดิมค่ะ ลงตรงหลักนี้ค่ะ ตรงช่องนี้ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ และที่9ก็คือ ตรงที่เป็นตรงนี้ค่ะ9ตรงช่องนี้ นะคะ9เราได้2แถว ขอโทษทีนะคะตอนแรกบอกว่า4แถวเนาะแต่เราจะถักให้ได้ทั้งหมด6แถวเหมือนที่เราเริ่มต้นแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆก็ถักไปเลยนะถักเหมือนเดิมนี่ได้2แถวแล้วก็ อย่าลืมโซ่1ทุกครั้งแล้วก็พัน แล้วก็โซ่1เสร็จแล้วก็ กลับมาอย่างนี้นะคะเราจะไม่ได้หมุน เป็นเหมือนที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะแล้วก็ถักตรงเนี้ยแล้วเพื่อนๆก็นับไปด้วยนะคะมันจะได้9นะคะ1 2อันนี้จะถักให้ดูแค่3แถวนะที่เหลือเพื่อนก็ถักได้เลยค่ะ3 4 5 6 7 8แล้วก็9นะคะ9ก็คือตรงนี้ค่ะ9โอเค แล้วขึ้นโซ่1พลิกงานกลับ อันนี้ถักให้ดู3แถวที่เหลือเพื่อนๆก็ถักไปเลยนะคะทั้งหมด6แถวค่ะ ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะได้แล้วนี่ค่ะง่ายไหมคะ ไม่ยากเลยง่ายมากๆเลย ได้แล้วนะคะต่อไปก็ จะมา นี่ค่ะกระเป๋าตัวนี้เตรียมพร้อมนะคะทุกคนเตรียมพร้อมนะ กับลายนี้สวยๆเลยลายใบไม้แล้วก็จะทำการเนี่ยค่ะประมาณแบบนี้ เดี๋ยวนะคะ ก็ประมาณแบบนี้ เดี๋ยวทุกคนต้องดูคลิปถัดไปนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ฝากกดติดตามเป็น FC ต่อไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณ FC เก่าและ FC ใหม่ ที่ทั้งคอมเมนต์นะคะ จะยังไงเดี๋ยวจะพยายามไปตอบคอมเมนต์ให้เยอะที่สุดนะคะพอดีว่าก็ทำงานด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ